ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่จังหวัดชุมพร ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน เป็นนักเรียน สองพันหกร้อยสี่สิบแปด คน ครูและบุคลากร หนึ่งร้อยสิบหก คน โดยได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ทักษะการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ และอื่นๆ ตามความสนใจของสมาชิก นอกจากนี้ยังร่วมรณรงค์และส่งเสริมเผยแพร่โทษภัยของยาเสพติด ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน จากการที่สมาชิกได้เข้าร่วมกิจกรรมประเภทต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้เด็กและเยาวชน คิดเป็น รู้จักแก้ปัญหา กล้าแสดงออกตามความสามารถและความถนัด ตลอดจนร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสาธารณประโยชน์มากมาย ผลสำเร็จของโครงการในด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนจึงเป็นที่ประจักษ์ รวมถึงเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพรจำนวน สามสิบ คน ซึ่งเคยติดยาเสพติด และมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพเฝ้า ทั้งยังพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนผู้ปกครองและครอบครัวเข้าเฝ้าด้วย ในโอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติดได้อย่างถาวรตลอดไป